ECIO Talk with Expert
เราจะนำผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพจากทุกมุมโลกมาคุยกับคุณครับ
Reaction วันนี้ เตรียมมายัง
โอ้แน่นอนอยู่แล้วเรื่องธรรมดา
อะไรเรื่องอะไร
เอาก็ต้องเตรียมมาอยู่แล้วดิ
เรื่องอะไร
ดอกแดนดิไลออนคือตอนนี้อยู่ในเพจของเราเนื้อหาค่อนข้างเยอะ
เมื่อกี้ย้ำนะดอก
ดอก
เรื่องของดอก
ใช่
อะไรผู้เชี่ยวชาญเป็นใคร
เป็น แพทย์ ธรรมชาติบำบัด
ฮะ
อ่ะไม่เคยได้ยิน
เคยได้ยินเหรอ
ไม่เคย
ท่องมา
<laughs> ไม่เคยได้ยิน
ธรรมชาติบำบัดเคยได้ยินกายภาพบำบัด
ไม่เขาใช้ธรรมชาติบำบัด
เป็นหมอใช่ไหม
ใช่เขาเป็นหมอของอเมริกา
อ๋อชื่อ
ดูเอา
จูเลีย โบริง
<laughs> น่าใช่
ใช่ไหม
ใช่
เตรียมมาจริงวะเนี่ย
คือเราเตรียมมาแต่มันเป็น react ที่เรา react สดไงบางทีเราก็จะจำรายละเอียดของชื่อหมอไม่ได้
ไม่สดคือเมื่อกี้ก็ถามหลังกล้องว่าหมอชื่ออะไร
อ๋อเหรอจำไม่ได้เหรอ
เริ่มเลยเหอะเสียเวลา
โอเคเอามา
Welcome, I'm Dr. Janine Bowring, naturopathic doctor, and today I'm talking about the benefits of dandelion. So I know a lot of people are researching about dandelion and the benefits as to what this can do for your health.
อ้าวสั้นจังอ่ะ
อ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
เกิน
react อะไร
เกินไงเกิน
อ่ะลอง react ดูดิอ่ะ
เขาก็มาบอกว่าเขาอ่ะเป็นหมอธรรมชาติบำบัด
ชื่อ
อะไรนะ ใช่จูเลียนโบลิ่ง
Welcome, I'm Dr. Janine Bowring.
โบลิ่งโบลิ่งจูเลียนโบลิ่ง
Dr. Janine Bowring.
แพทย์ธรรมชาติบำบัดใช่ไหมแล้วเขาก็ มาพูดเรื่องดอกแดนดิไลออน
อืม
ซึ่งดอกแดนดิไลออนเนี่ยมันจะมีประโยชน์อะไรเขาก็เลยบอกว่าเออเนี่ยคือเกริ่นเริ่มต้น
อืม
เออเผื่อใครเคยเห็นไงว่าดอกนี้คืออะไรหรือใครไม่เคยเห็นก็ได้รู้ว่าเออมาไปทำอะไรได้บ้าง
ครับ
ครับ
react ช่วงนี้
ใช่ช่วงนี้
ก็คือดอกแดนดิไลออนแหละ
ถูกต้อง
ไม่ควรรู้จักหรอกต้องฟังต่อใครคัดวะ
อ่ะ
So the official name is called Taraxacum officinale, and in Greek, taraxos actually means disorder, and akos means remedy. So when we look at, the historical use of Taraxacum, it was well known to really help with different ailments. And if we break down the different parts of the dandelion, we know that the leaves are a natural diuretic. And what's interesting and what a diuretic means, it's like a natural water pill. So if you're holding on to excess water weight, what this will do is to gently help with the kidney function and alleviate any of that excess water that you may be holding on to.
อืม
ภาษากรีก
อ๋อชื่อวิทย์ใช่ไหม
อยากกินกาแฟ
อ่า
Taraxacum officinale
อ่า อีกมุมนึงไม่แปลว่าอะไร disorder หรอ
ใช่ก็คือเหมือนเป็นคำภาษาละตินแล้วก็จะแปลว่าแปลว่าเกี่ยวกับเรื่องของการบำบัดเกี่ยวกับเรื่องของการที่ผิดปกติกระบวน
ก็คือยุ่งเหยิงอะอะไรที่ไม่ปกติคือ
ถูกต้อง
disorder หรือ chaos
ใช่ต้อง
ใช่ไหม
ใช่
ทีนี้เมื่อกี้แดนดิไลออนจริงผมว่าน้อยคนมากที่จะรู้จักจริงๆรู้จักเหรอเคยรู้จักมาก่อนเหรอ
อืม ไม่
ใช่ไหมแต่ประเด็นคือมันเป็นดอกไม้แห่งความหวัง
อืม
ที่คนไทยท
มีชื่อไทยเหมือนกันี่
ที่ไทยเนาะ
ใช่
ไปหาที่ไหนก่อน
ก็จริงๆต่างประเทศเขาชอบกิน
บ้าหรือเปล่าวะชายมึงเป็นโรคอะไรวะมึงถามจริงเหรอ
ไม่เราจะเอาของมา react ต้องเป็นของที่คนเขาจับต้องได้แต่เอาดอกไม้นี่มาหายังไง
อ่าฮะ ซูเปอร์
เอามีเหรอ
น่าจะมีบ้าง ก็เป็นโซนที่แบบเป็นผัก
<laughs> มั่นใจหน่อย
เป็นโซนของผักฝรั่งเขา
โอเค
ใช่ก็จะมีอยู่อืม
ซึ่งประโยชน์เมื่อกี้ที่บอกแหละเกี่ยวข้องกับไตซึ่งในร่างกายเราไตที่การกรองของเสียแต่เมื่อกี้ที่คุณหมอเกริ่นมาคือช่วยในการขับน้ำส่วนเกินของร่างกายออกทางปัสสาวะ
อืม ใช่ อืม ใช่ คือบางคนเขาบอกว่าการกินน้ำมาเยอะมันก็ดีแต่มันก็มีเหมือนกันที่มันมีอาการเหมือนบวมน้ำซึ่งบวมน้ำมันเกี่ยวข้องกับการทำงานของไตด้วยเหมือนกัน
อ๋อ อ่าใช่ใช่
เพราะฉะนั้น การที่เราขับน้ำบางส่วนออกไปหนึ่งมันจะช่วยลดน้ำหนักได้ และสองมันก็ช่วยลดการทำงานของไตได้ด้วย
ไม่น่าสนใจนี่ผมฉี่ทั้งวันเลยลดความอ้วนไม่ต้องไปทำ
อืม
IF ทำอะไรด้วยฉี่อย่างเดียว
อันนั้นก็ดี
อะไร
เขาบอกเหมือนกันถ้าคนที่ฉี่
เอ้า สรุปดีจริงเหรอ
ดี
ฉี่ทั้งวันเลยไม่ทำอะไรนะ
ก็
เช้าฉี่กลางวันฉี่เย็นฉี่
อันนั้นอาจจะไม่รอดคนที่ปัสสาวะเยอะเกินไปเนี่ยต้องบอกก่อนอาจจะกินอันนี้ก็ไม่ดีเหมือนกัน
เพราะมันจะยิ่ง
ใช่มันจะขับเยอะเกินไปใช่การขับน้ำเนี่ยจริงๆมันเป็นศาสตร์ของจีนเหมือนกันนะที่เขาบอกว่าเฮ้ยถ้าคุณมีร่างกายสุขภาพไม่ดีต้องขับของเสียเยอะอาจจะมี
ระบายออกไปอีก
ยาสมุนไพรที่เกี่ยวข้องกับการขับปัสสาวะออกใช่ถูกต้อง
หยินหยาง ถูกไหมพลังบวกพลังลบ
ใช่
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา นี่
ซึ่งงานวิจัยที่เป็นวิทยาศาสตร์หรือทั่วโลกเนี่ยเริ่มสนใจคล้ายๆศาสตร์ของจีนแล้วเหมือนกัน
ชัวร์ป่ะเนี่ย
ชัวร์
ชัวร์นะเฮ้ยอันนี้ตั้งสมมติฐานก่อนเลยถ้าเมื่อกี้เกี่ยวกับไตแสดงว่าต้องเกี่ยวข้องกับการขับของเสียในร่างกาย
ชัวร์ อืม ถูก
ผมว่าอีกอวัยวะหนึ่งที่น่าจะเกี่ยวน่าจะเป็นตับ
อ่ะลองดู
เพราะทำงานคล้ายกัน
ต้องลองดูละ
Now, what is very interesting about the leaves is that because they contain potassium, it's called a potassium-sparing diuretic. A lot of the conventional diuretics or water pills that people take for their health or for their cardiovascular health can be risky because what it will do will actually decrease your potassium, and that's when you can run into problems. So the great thing about doing it naturally with dandelion leaf extracts is that it will actually be reparative to the kidneys, helping to detoxify the kidneys, but also it will spare that potassium. Also, this is known to be helpful for kidney stones and general detoxification for the body.
อีกประโยชน์หนึ่งของเขาเขาบอกว่าปกติการขับน้
They don't say congratulations, but you know they watch that shit.
ำปัสสาวะออกเนี่ยเราจะเสียโพแทสเซียมค่อนข้างเยอะ
อืม อ่ะใช่
เหมือนเวลาเราท้องเสียอันนี้เยอะเราก็ต้องกินกลับเข้าไปซึ่งข้อดีของตัวแดนดิไลออนก็คือมันสามารถรักษาโพแทสเซียมไว้ได้แม้ว่าคุณจะขับปัสสาวะออก
อืม อ่ะใช่เหมือนคนที่เมื่อกี้บอกท้องเสียออกกำลังกายเยอะๆร่างกายมันจะสูญเสียโพแทสเซียมไปเยอะ
อืม ถูก
ต้องกินเกลือแร่ไงหรือตามหลักก็คือโซเดียมโพแทสเซียมปั๊ม
ใช่ ปั๊มใช่
เข้าไปเพื่อให้ร่างกายมันยังคงดำเนินต่อไปได้ถูกไหม
ใช่ถูกต้องไม่นั้นมันก็เสียน้ำเยอะเกินไปร่างกายเสียน้ำเยอะเกินไป
อะไรนะ อืม ไม่จะบอกว่า เราเคยพูดถึงวิตามินหลายๆกลุ่มถูกป่ะวิตามินมีทั้งกลุ่มที่ละลายในน้ำแล้วก็ละลายในไขมัน
อืม
คนพูดกันเยอะว่ากลุ่มที่ละลายในน้ำเนี่ยไม่ค่อยมีอันตรายต่อร่างกายหรอกเช่น C กับ E เพราะว่ากินเข้าไปแล้วละลายน้ำแต่ประเด็นคือถ้าคุณกินปริมาณมากเกินไป
อืม
มันอาจจะตกตะกอนเกิดเป็นนิ่วในไตได้นะ
ใช่ถูกต้อง
อันนี้ต้อง sharing ให้ฟังเนาะ
ใช่อันนี้เกี่ยวเหมือนกันถูกต้องถูกต้อง
ถูกไหม
Now, the roots of the dandelion have a little bit of a different function. So this is known to be great for liver health, and it's called a hepatic and a cholagogue herbal medicine. So helps with both liver, but also gallbladder function as well. So I generally will use the roots of dandelion to help as a full body detox. So great for detoxification, but it's also known to help with joint pains and gastritis. So, GI upset as well and inflammation there. Also helps to clear the skin of rashes, and it's great for acne as well, because remember, the liver and the skin are definitely connected. And when we talk about detoxification, when those internal toxins in the internal organs have built up, often they'll spill out to the outside. And that's one of the reasons why dandelion root is fantastic at clearing the skin, because it's dealing with that internal toxicity in the liver.
อะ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 
อ่ะแม่นอ่ะลาก
รากอะไรตับ
ไม่ลากไง
อ๋อมันใช้ส่วนรากคือเมื่อกี้
เออใช่
part เมื่อกี้ลืมยักให้ก็คือว่าเรื่องของ การปัสสาวะคือใช้ส่วนใบใช่ไหมแต่
ใช่ใช่
part นี้คือใช้ส่วนของราก
ใช่ถูกต้อง
เมื่อกี้ที่ assume ไปก่อนไงว่าเกี่ยวกับตับพอแค่เข้าใจว่ามันอยู่ในระบบเดียวกันคือการขับสารพิษออกจากร่างกายซึ่งสารสำคัญในแดนดิลิออนก็ช่วยในการขับพิษออกจากร่างกายเหมือนกันนั้นช่วยการทำงานของตับให้ดีขึ้น
อืมอืม ถูกต้อง อืม
ช่วยเรื่องของอาการลดอาการปวดข้อแผลในกระเพาะอาหารหรือการอักเสบ
อืม
และอีกผลพลอยได้คือเมื่อตับมันทำงานดีเนื่องจากตับและไตเกี่ยวข้องกับการกรองของเสียจากเลือดถูกไหม
อืม
เมื่อเลือดดำถูกเปลี่ยนเป็นเลือดแดงง่ายๆแล้วกันสภาพผิวพรรณก็จะดีขึ้นด้วย
ต้องบอกก่อนว่าแต่ก่อนเนี่ยแพทย์แผนปัจจุบันกับแผนโบราณเนี่ยมันจะค่อนข้างแยกกันอย่างชัดเจน
อย่าไปแยกเขาสิ
ในสมัยที่เรียนเนี่ย
แพทย์ก็คือแพทย์
เฮ้ยตอนเรียนมันต่างกันจริงๆนะ
เอาคุณรับผิดชอบเองนะผมไม่ได้พูดนะ
<laughs> วิธีคิดจะไม่ค่อยเหมือนกันแพทย์แผนปัจจุบันคือจะ specific โรคเลยอันนี้เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้
แพทย์แผนโบราณคือองค์รวม
อ่า
ดูรวมทั้งหมด
ใช่ถูกต้อง
ใช่ไหม
ซึ่งมันจะแตกต่างอย่างเมื่อกี้เขาบอกถ้าเป็นเรื่องผิวใช่ป่ะแต่ก่อน ถ้าเป็นแผนปัจจุบันก็จะบอกว่าอ๋อเป็นผิวผิวคุณแพ้ผิวคุณอย่างนั้นอย่างนี้เขาจะมองแต่แค่ผิว
ใช่ดูแลตรงให้ยาตรงจุดด้วยแพทย์ปัจจุบัน
ถูกต้องแต่แพทย์แผนโบราณเขาก็จะแบบว่าเฮ้ยเพราะตับกับไตคุณไม่ดีหรือเปล่ามันส่งผลต่อผิวของคุณส่งผลต่อร่างกายของคุณส่งผลต่อการนอนของคุณส่งผลต่อระบบสืบพันธุ์ของคุณเขามองกันอย่างนี้เลยนะ
อ๋อ ใช่ เข้าใจก็เหมือนอย่างที่บ้านคุณเป็นศาสตร์แพทย์แผนจีนแล้วกันเขาดูเป็นองค์รวมหมายถึงว่าเขาดูว่าระบบของร่างกายนั้นน่ะมันเกี่ยวข้องอะไรบ้างไม่ใช่ว่าแค่ปวดข้อแล้วไปแก้ที่ข้อไม่ใช่ว่าผิวเสียไปแก้ที่ผิวแต่กลับไปดูว่าระบบร่างกายน่ะมันเกิดจากตรงไหนเช่นผิวไม่ดีไหมตับทำงานดีหรือเปล่าไตกรองของเสียดีไหมเป็นต้น
เออ อ่าใช่ ใช่ ใช่ ถูก ใช่ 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 ใช่แสดงว่าแพทย์คนเนี้ยแพทย์ธรรมชาติบำบัดเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับสองศาสตร์เข้าด้วยกัน
โอ้
อ่า
synergy
ถูกต้องคราวนี้เห็นไหมเขามองถึงแดนดีไลออนถ้าตับคุณดีแล้วไตคุณดีอีกสมมติคุณกินทั้งต้นก็จะช่วยทั้งผิว ตับและก็ไตในเวลาเดียวกัน
กินทั้งต้น
ทั้งต้นเอา
หาให้ได้ก่อนไปหาให้เจอก่อน
<laughs> เดี๋ยวต้องไปหาดู
มาแนะนำเขาเนี่ย
So some of the active constituents of dandelion include triterpenes, phenolic acids, polysaccharides, and some of the famous carotenoids. So one of them is lutein. We know that lutein is really important for our eye health and for vision. And a new one that you may not have heard of is called violaxanthin. So you may have heard of astaxanthin as an important compound, a carotenoid, which is important for vision and eye health as well. But the violaxanthin is something that, again, violet and xanthin is another carotenoid which is important as an antioxidant for overall health.
ไวโอแซนทิน
ไวท์แซน
เอ้ยต้องพูดกับคุณหมอ
Violaxanthin.
ไวโอแซนทิน
โอเคนะคุณเจนคุณพูดต่อไป
มาจาก violet ไงสีม่วงแล้วก็ตัว xanthin
อ๋อ โอเค อืม
เอาง่ายเอางี้เป็นอีกเรื่องนึงที่คนไม่ค่อยรู้ว่าตัวแดนดิเลออนมีสารสำคัญก็คือลูทีนที่เกี่ยวข้องกับ ดวงตาออกดิ
เอาดวงตาโอเคเอาดวงตาเนี่ย
ดวง โยนได้ขนาดนี้
โยนได้เลยนะโอเคดวงตาเนี่ยจริงๆมันมีสารสำคัญอยู่3ตัวที่มันอยู่ใน จุดรับภาพชัด
จุลภาพชัดเฮ้ยเดาถูกอะไรบ้างอะไรบ้าง
<laughs> มันจะมีลูทีนใช่ไหม
ลูทีน
ซีแซนทีน
ซีเซนทีนและ
และมีโซซีแซนทีน
ซีมีโซเซนทีน
ใช่ซึ่ง3ตัวเนี้ยเราเรียกมันว่าเป็น phytonutrient แล้วกันก็คือเป็นสารอาหารที่คุณเจอได้ในผักหรือว่าผลไม้ แต่บังเอิญมันอยู่ในดวงตาของเราแล้วมันสำคัญต่อดวงตาเรามากถ้าไม่มีเนี่ยดวงตาเราจะเสื่อมง่ายเสื่อมไวเพราะนั้นเขาอย่างที่หมอเขาบอกเลยว่ากินไปเนี่ยดีต่อดวงตาแน่นอนทุกคนจะรู้กัน
โอ้ โหน่าสนใจสามสารนี้นะต้องเติมเข้าไปนะถ้าร่างกายเราขาดสารใดสารหนึ่งนี่ก็ดวงตาน่าจะไม่ดีใช่ไหม
อืม ใช่ จริงๆเรามีขายฮะโอเคนะครับโอเค โอเคเพราะนั้นเนี่ยเห็นไหมมันมีความสำคัญที่หมอเขารู้อยู่แล้วว่ามันดีคราวนี้เจอในดอกแดนดิไลออนด้วยแล้วเขาเจออีกตัวหนึ่งชื่ออะไรนะ
อืม อืม อืม
เวลล่าเลยนะ
เวลแซนทินเตรียมมาจริงวะเนี่ย
เออ ใช่เป็นยังไง <laughs> เป็นยังไง
เวลล่าเลยล่ะ ก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระนั่นแหละแล้วก็มีประโยชน์ต่อดวงตา
อืม
อย.เขาไม่พูดการเขียนดวงตา
อ๋อเหรอ
เด็กๆทั้งหมดเงียบ
โอเค
รู้ป่ะเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ยเจอในแดนดิไลออนเหมือนกันเห็นไหมมันมีประโยชน์เขาก็เลยมองว่าอันเนี้ยคือ
ครับ
phytonutrient ทั้งหมด
อืม
อาจจะมีกลุ่มไตเทอร์ปีนโพลีแซคคาไรด์อย่างที่หมอเขาพูดมา
ใช่
ซึ่งมันคือสิ่งที่ร่างกายควรได้รับจากผักและผลไม้
เพราะบางตัวร่างกายสร้างเองไม่ได้ครับ
อย่างลูทีน
ต้องทานทางธรรมชาติอย่างนั้นนะ
อย่างลูทีน
จะขายของไหมหรือไง
โอเคโอเค
เอางั้นขายของได้แต่ว่าทีนี้นอกเหนือจากแดนดิไลออนไปลอง search ก็ได้สารสำคัญหรือพืชผักธรรมชาติที่แดนดิไลออนหายากต้องไปหาดูอาร์ติโชก
อืม อืม
ขมิ้นชัน
อืม
ไอ้สามตัวเนี้ยมีประโยชน์ต่อตับมาก
ใช่
ไม่รวมกลูตาไทโอน
อ่า
ซึ่งนั้นมันเป็นในเชิงยาแล้วกันนะชายาที่เกี่ยวกับการฟอกตับเนาะดีต่อตับไปหาทานซะ
อ่า ใช่ เราก็มีเหมือนกัน
So one of the things I want to caution you about is if you're going to, try to source your own dandelions, that I think it's actually better and more healthy in terms of getting those therapeutic advantages and health benefits to actually take standardized extract. You could run the risk of ingesting more of those pesticides and fertilizers, which may be, where those dandelions are growing. It's always better in terms of a standardized extract to be sure that you're getting not only the active components of Either the root or the leaves, but to have that medicinal effect, but also for the fact that it's been tested to ensure that there aren't any pesticides or PCBs or dioxins or any of those toxins.
จริงๆหมอในเรื่องราก
อืม
ก็ยังคาใจอยู่จะไปหาที่ไหนหรือต้องแบบเหมือนกับไปตามหาแสงเหนือ
อืม มันไม่ขนาดไม่ขนาด
ต้องถามเอาไม่เคยเห็นเกิดไม่เคยเห็น
<laughs> ต้องมีบ้าง
ตื่นไม่ใช่ตื่นมาเกิดมาเจอใบแต่หูบแล้ว
อืมอันคนละอย่างกันคนละอย่างโอเคก็คืออันนี้ที่เขาไกด์ละกันคือคุณหมอเขาเป็นหมอแล้วนะ
อ๋อโอเค รู้แล้วเขาพูดหลายครั้งแล้วไป react เรื่องอื่น
เออเขา อ๋อเหรอโอเคเขาก็ยัง คิดว่าการที่เราจะได้ประโยชน์จากแดนดิไลออนให้คุณไปกินจากสารสกัดดีกว่า ในมุมของหมอเขาคือการที่เราจะไปทำเป็นสารสกัดเนี่ยมันจะมีการสกัดออกใช่ปะมันก็จะได้เอาพวกแบบยาฆ่าแมลงหรือว่าปุ๋ยบางอย่างที่มันแบบไม่ดีต่อร่างกาย
ใช่ สารพิษแล้วกันเอาออกไป
ออกไปและสกัดแต่สารสำคัญมาเพื่อให้กิน
ถูก อันนี้ผมเห็นด้วยเลย
อืม
สกัดเพื่อได้สารสำคัญที่ปริมาณมันค่อนข้างเข้มข้น
อืม
แล้วก็เอฟเฟกต์กับร่างกายเราแต่เมื่อกี้บางคนบอกให้กินทั้งต้นไปนั่งกันได้ไง
อ่า
ความสะอาดไม่มีเลย
ละถ้าบอก
ไฮจีน
อ๋อโอเคถ้าบอกควรกินเป็นสลัดก็ล้างซะหน่อยทำความสะอาดซะหน่อยแต่
คุณไม่เข้าใจหรอกคนคุณทั้งต้นคือทั้งต้น
อ๋อโอเค
โฮฟู้ด
ล้างสักนิดนะ
So I encourage you to use dandelion as part of a full body detox. That's how I do it, and doing that full body detox at least 3 to 4 times a year at the change of season is the best way to get those toxins out of your bodies.
อันนี้
อืม
ชอบคุณหมอขออภัยครับไม่ใช่จูเลียโบลิ่งครับคุณหมอ
อืม ดูเอา
จูเลีย
ดูเอา
โบลิ่ง ครับคุณหมอเจนนี่โบลิ่งนะครับ
เจนีน
เจนนีนแล้วใครเอาคลิปมาก่อน
เจนีน ผมครับ
แล้วก็ได้เห็นพร้อมกัน
เราเน้นเนื้อหาสำคัญเป็นหลัก
เป็น react ที่แท้ทรูชอบที่คุณหมอว่าให้ Detox ล้างพิษร่างกายอย่างน้อยก็ปีละ 3-4 ครั้งเอา4แล้วกันก็คือจบ season อ่ะจบฤดูหนาวฤดูร้อนฤดูฝน ต่างที่ฤดูอะไรนะ
หนาวร้อนฝนใบไม้ผลิ
ไม้ผลิก็หลังจบฤดูก็
อืม
Detox ครั้งหนึ่ง
อืม
น่าสนใจ
อืม
แนะนำตัวหนึ่งขมิ้นชันก็ช่วยได้เหมือนกันเนาะ
ได้เหมือนกันก็คือสมมติ ให้แผนที่บอกเหมือนกันเวลาคุณที่เปลี่ยนช่วง
อินกับจีนตลอด
ฤดู เปลี่ยนฤดูไงเป็นแพทย์แผนโบราณไงเวลาเปลี่ยนฤดูใช่ป่ะเราก็ควรที่จะมีการปรับเปลี่ยนอาหารการกินการดูแลตัวเองด้วย
เฮ้ยเรื่องนี้สนใจนะจริงๆอาหารเอาแค่ในไทยอาหารแต่ละฤดูเขาถูกคิดมาเพื่อให้มันเข้ากับ
อืม
ฤดูสภาพแวดล้อมอุณหภูมิ
ใช่ ใช่
ในช่วงนั้นนะ
ถูก
เช่นฤดูร้อนฤดูเย็น
ใช่
เนาะยาวไปแล้วไม่เกี่ยวแล้วเริ่มไปออกเดี๋ยวฟิล์มก็บ่นอีก
อืม อืมโอเค <laughs> ถ้าตามที่หมอเขาบอกก็คือเราพยายาม Detox ออกหน่อย ร่างกายเราได้รับสารพิษทุกวันไม่รวมไมโครพลาสติกด้วยนะไมโครพลาสติกนี้อาจจะออกยากนิดนึงเออ
อ๋อ กินกระเจี๊ยบสิ
เออก็ช่วยได้
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ลองไปย้อนดูครับคลิปกระเจี๊ยบ
เออ เนาะ ประมาณนี้แหละ